สวัสดีครับผมช่วงที่ผมทำคลิปนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับแต่ว่าก็ยังมีกิจกรรมการปลูกในสวนอยู่เป็นระยะนะครับเพราะว่าชอบปลูกต้นไม้ด้วยนะครับคลิปนี้จะมาปลูกพริกให้ดูต้นหนึ่งและจะมาบอกสี่สเต็ปหรือสี่ขั้นตอนเตรียมหลุมปลูกให้โตไวแบบง่ายๆสบายๆใช้กับพืชได้ทุกชนิดเลยเราไปเริ่มกันเลยครับเริ่มจากขุดหลุมตามปกติขุดเล่นๆนะครับไม่ต้องขุดลึกไม่ต้องเอาดินออกมาเยอะนี่คือสเต็ปที่หนึ่งส่วนสเต็ปที่สองครับใช้จอบนี่แหละตีวงให้กว้างเพื่อการกระจายรากแขนงที่ดีนั่นเองครับยิ่งเราตีวงให้กว้างไว้รากแขนงเนี่ยก็จะยิ่งกระจายตัวได้ดีพืชก็จะโตไวครับสเต็ปสามใช้เสียมเหล็กปักลงไปตรงกลางเลยไม่ต้องเอาดินขึ้นนะปักลงไปให้มันลึกให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อให้รากแก้วเนี่ยหยั่งลงได้ไวนั่นเองครับถ้าดินยิ่งแน่นรากก็ยิ่งหยั่งลงยากต้นไม้โตช้าครับส่วนสเต็ปที่สี่ครับอย่าลืมเด็ดขาดรองพื้นทุกครั้งนะครับซึ่งในหน้าแล้งเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะใช้หนึ่งละต้นกล้วยสองขี้เถ้าถ่านหรือเศษถ่านบดนะครับเพราะว่าเศษถ่านบดเนี่ยมันจะมีรูพรุนสูงมันช่วยอุ้มน้ำเหมือนเราฝังสำลีที่ไม่มีการย่อยสลายไว้ในหลุมปลูกนั่นเองครับพืชจึงทนแล้งแถมยังมีซิลิก้าคาร์บอนมีทั้งฟอสฟอรัสโพแทสเซียมและก็มีสารอาหารอย่างอื่นอีกในปริมาณหนึ่งนะครับ ก็สามารถทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีและที่สำคัญ ป้องกันแมลงได้ด้วยครับสูตรนี้ด้วยสี่สเต็ปนี้รับรองว่าจะปลูกอะไรก็ทนแล้งและก็โตไวครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่ผมใช้มานานแล้วนะก็ทำไปหลายคลิปวิดีโออยู่นะครับแต่วันนี้อัปเดตให้ชมไม่ว่าจะเป็นไม้ผลหรือไม้ยืนต้นโดยเฉพาะไม้พะยูงนะครับผมใช้วิธีนี้ทั้งหมดเลย และไม่ได้รดน้ำต่างหากนะครับผมปลูกไม้ยืนต้นไว้เพราะว่าการเตรียมหลุมแบบนี้หนึ่งละรากแก้วหยั่งลงได้ดีรากแขนงกระจายตัวได้ดี และที่สำคัญมีการรองพื้นหลุมโดยเฉพาะเศษถ่านบดเนี่ยมันช่วยอุ้มน้ำเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ได้ด้วยหรือถ้าใครไม่มีก็ใช้ต้นกล้วยก็ได้นะครับต้นหนึ่งใช้ได้สิบหลุมนะเหมือนคลิปที่ผมเคยทำไปแล้วลองใช้ดูนะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับผม